ออกอยู่ซุหม่องอีหลีอะพี่น้องเบิ่ง ออกอยู่ซุหม่องเลยอะ ออกอยู่ซุหม่องแต่ว่า ออกหม่องละดอกสองดอกเด้พี่น้อง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แต่ว่าโอเคอยู่เด้เนาะ ทำไมมืดจัง นี่ออกอยู่ซุหม่องเนาะ มันครึ้มมันครึ้ม ฝนมันตกพี่น้องมันครึ้มมันออกอยู่ซุหม่องเด้ นี่หอมยางหานี่ได้วนวนวนมานี่ กลับมากลับไปอยู่นี่เนาะ ได้เป็นยี่สิบดอกก็ได้พี่น้อง แต่ว่าก็ก็ดีแล้วล่ะเนาะ สิบยี่สิบดอกก็โอ้แกงอิ่มเลยเด้พี่น้อง กำลังเอิ้นหมู่มาหา อีตู่หาอัน บวบมาแกงใส่เด้อ แนวแซ่บแนวมักอิหยังก็สิบอกเขาเอามาแกงใส่เนาะ นะคะนะคะ พี่น้อง เขาเดินไปเดินมา ก็พ้อไปซุหม่องแหม หม่องละดอกละหยังไปเนาะแต่ว่า แต่มันก็ห่างแหน่อยู่แต่ว่า แต่ว่าก็ก็หมายความว่าเราเราต้องค่อยๆย่างไปเนาะเพราะว่า เรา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 สิแอบแอบอยู่เดะ สีเลานี่สิเป็นสีเดียวกันกับใบไม้พี่น้อง การหาเห็ดเผิ้งเห็ดตับเต่านี่ เราต้องหาด้วยความใจเย็นเดะ อันนี้ไก่ขันอยู่ข้างๆบ้าน นี่ไก่ขันว้ายยุงยุง พี่น้องพี่น้องยุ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 ง ยุงกัดยุงกัดเนาะ ว้าว ยุงกัดเรา แต่ว่าก็เริ่มได้หลายแล้วได้ยี่สิบดอกขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง น่าจะได้สักยี่สิบดอกแล้วเนาะนะคะ ถ้าไม่ถึงก็ไม่ต่ำกว่าสิบเก้าสิบแปดดอกแล้วเนาะ ยี่สิบดอกสิบเก้าสิบแปดดอกนี่ถือว่าได้หลายแล้วเด้พี่น้องแกงอิ่มแล้วเนาะ นี่ก็พอใจหลายแล้วเนาะ นะอย่างน้อยๆก็ได้ ฮะอย่างน้อยๆก็ได้อยู่ในนี่ล่ะเครื่องถุงเฮา นี่อยู่ในนี่ล่ะเครื่องถุงโอ๊ยเหงื่อย่อยใส่พี่น้อง เหงื่อย่อยใส่โทรศัพท์ปุ๊กบ่นึง เอาขอบคุณที่รับชมเด้อพี่น้องเบิ่งนี่ เหงื่อย่อยใส่ถุงนี่นี่นี่เอา เต็มถุงอัญะพี่น้อง ได้เครื่อง โอ้ยไปทองอยู่บ้านเฮาดอกเนาะ เครื่อง